Hi สวัสดีทุกคนมาพบกับ Noukan อีกแล้วนะคะ
เราจะมาตุนสารอาหารกันจ้า ตุนทำไม ทำไมต้องตุน เดี๋ยวไม่ได้กินอีกหลายวัน
เราจะโกมาเลเซียนะคะ Noukan จะไปทำงานมาเลเซีย 14 วันจ้า เนื่องจากเราไปทำงานไม่ได้ไปเที่ยว ไปก็อาจจะไปในเมืองใกล้ๆนะคะ อาจจะอยากกินแล้วก็ไม่ได้กินที่ตัวเองอยากนะคะ
เราจ้างบังมารับนะคะ ทำไมต้องเรียกบัง ก็เขาเป็นอิสลามจ้า ลืมบอกนะคะ เราจะไปกัน4สาวนะคะวันนี้ ก็ส่วนตัว Noukan เองไม่เคยไปเลยครั้งแรกจริงๆนะคะ ส่วนเพื่อนที่ชวนไปก็คือเข้าออกมาเลเซียเป็นว่าเล่นนะคะ นางทำประมาณ10ปีแล้วค่ะ Noukan ไปครั้งนี้ก็ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรเยอะนะคะ ก็คิดซะว่าเปลี่ยนที่ทำงาน แล้วก็ได้มีโอกาสไปมาเลเซีย ได้ไปเที่ยวไปดูเมืองเขานะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ด่านนอกนะคะ ก็ซื้อของรอเวลารถออกจ้า บังก็จะไปส่งเราที่คิวรถบัสที่ฝั่งมาเลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ jump pass นะคะ jump ฝั่งไทยเสร็จแล้วเราก็นั่งรถไปจัมฝั่งมาเลนะคะ แดดร้อนมาก จ้างบังมันก็ดีอีกอย่างนะคะ เราไม่ต้องลากกระเป๋าวนฝั่ง ไทยแล้วก็มาฝั่งมาเลไกลก็ประมาณกิโลนึงอยู่นะ อันนี้ฝั่งมาเลแล้วนะคะ ตอนนี้สาวๆก็นั่งเมาเรื่องทำนมอยู่จ้า ไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก เราก็จะเดินลงจากรถไปปั๊มแบบนี้เลยข้างๆรถ
เข้ามายังไงวะโทรหาบางทีละบางก็บอกรอเดี๋ยวเข้ามา
ตอนนี้เราก็อยู่ฝั่งมาเลเซียเรียบร้อยแล้วจ้ากำลังไปคิวรถบัสที่มาเลเซียนะคะ
ไปลงที่เดียวกันลากิ้ง
อ๋อรถบัส
นี่ไงเจอแล้วทะเบียนอะไรเธอดูดิ
รถบัสมีหลายยี่ห้อ
815
815ไหม
815
พอมาถึงคิวรถสัญญาณฝั่งไทยก็เริ่มไม่มีแล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนซิมเติมเน็ตนะคะ Noukan ก็เติมไปเลยเดือนหนึ่งนะคะ เรามาถึงขั้นตอนที่จะต้องรีวิวห้องน้ำแล้วจ้า คือห้องน้ำที่นี่ <laughs> ก็แปลกตาดีทุกคน <laughs> เขาก็จะมีวิธีบอกมีลูกทรงลูกศรบอกด้วยนะคะ เป็นวิธีแนะนำจ้า
ขึ้นรถแล้ว รถออก ที่กว้าง หัวกระซึกกระเซิงมา แดดก็ร้อนร้อน
เมื่อเช้า Noukan ได้แลกตังไป 3,000 บาทนะคะ ก็ร้อยละ 7.5 จ้ะ 1,000ได้ 399 ริงกิตจ้า Noukan เพิ่งเคยเห็นเหรียญมาเลเซียครั้งแรก อันนี้คือ 50 เซนนะคะ ก็คือเหรียญ50 สีเงินนี่ก็คือเก่า สีทองนี่ก็คือเหรียญใหม่นะคะ 50 เหมือนกัน 50 นี่คือน้อยกว่า 1 ลิงนะคะ อันนี้คือใบ 1 ลิงนะคะ อันนี้คือ 1 ลิง อันนี้คือ 20 ลิงนะคะ แล้วก็ไอ้ใบเขียวๆนี้คือใบ 5 ลิงนะคะ ก็คือ 1 2 3 4 5 อันนี้คือ 5 ลิง ใบสีส้มเมื่อกี้ก็คือ 20 นะคะ ไม่ได้เรียงนะ Noukan ไม่ได้เรียงแบบจะได้เข้าใจง่ายๆ อันนี้คือ 10 ลิงจ้า สีแดงนี่คือ 10 ลิง เมื่อก่อนก็จะเท่ากับ100นะคะ แต่ตอนนี้ค่าเงินของเขาอ่อนกว่าเงินไทยเรานะคะ 10 ลิงถ้าจะให้ได้100ก็ประมาณ 12 ลิงนะคะ ก็เพิ่มไปอีก 2 ลิงนะคะ อันนี้คือใบ 50 จ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:52 นะคะ เป็นเวลาของมาเลเซียจ้า ถ้าเป็นเวลาบ้านเราก็บ่าย 3นะคะ นี่ก็คือต่างกันชั่วโมงหนึ่งรีวิวเบาะรถจ้า
3 เมษา
โอเคมาก
แสดงว่าฉันไม่อยู่ไม่ถึง 4 เดือน
นอนสบาย Noukan กินยาแก้แพ้ไปนะคะ เพราะว่าเป็นคนหลับยากมาก ยิ่งเวลาเดินทางก็ชอบปวดเมื่อยแล้วก็ไม่นอนเลย หลับยาวเลยจ้า ตื่นมาอีกทีก็มาเจอรถติดจ้า <laughs> ไม่รู้ถึงไหนแล้ว แล้วก็หลับยาว ตื่นมาอีกทีถึงจุดพักรถอีกแล้วจ้า แวะปั๊มนะคะ แต่ไม่รู้ถึงไหนแล้ว พอตื่นขึ้นมาก็นี่เข้าห้องน้ำเป็นสิ่งแรก
เราถึงไหนแล้วนะ
จะถึง KL แล้ว
จะถึง KL แล้วที่นี่คือที่ไหน
ไม่รู้ เปิดไวไฟดูดิ
เขาบอกว่าเรา คนขับรถเขาบอกว่าเราถึงไหนนะ
ใกล้จะถึง KL แล้ว เที่ยวกันเถอะตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ห้องน้ำกินข้าว
ไม่ได้เหรอ
เข้าห้องน้ำกันเสร็จแล้วก็เกิดการสั่งข้าวกินกันนะคะ แล้วก็ Noukan ก็ไม่รู้จะสั่งอะไรก็เลยสั่งผัดหมี่นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าที่นี่อะไรอร่อยเนาะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้อยากกินส้มตำ
ใหญ่มาก
ของเธอนั่นแหละ ไอโฟนปะ ไอโฟนอะไร
มันเหมือนเจอ่ะเหมือนข้าวเจอ่ะ
พอกินข้าวเสร็จแล้วก็เข้าร้านสะดวกซื้อนะคะ ซื้อพวกขนมแล้วก็น้ำโค้กไปกินที่รถนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นรถเตรียมเดินทางต่อจ้า เราเดินทางจากด่านนอกนะคะ นั่งรถทัวร์ ไปJJB นะคะ ประมาณ 13 ชั่วโมงนะคะ ก็เดินทางตอนเย็นของอีกวัน แล้วก็ถึงตอนเช้าของอีกวันนะคะ ส่วนตัว Noukan เองก็ไม่ได้เกิดการตื่นเต้นอะไรนะคะ แค่รู้สึกว่า แปลกที่แปลกทาง อาจจะเป็นเพราะว่า Noukan เดินทางบ่อยๆนะคะ เจอแปลกที่แปลกทางบ่อยๆอะไรเงี้ย พอเดินทางบ่อยๆเข้าเนี่ย มันก็เกิดการชินนะคะ ก็ไม่ได้ ตื่นเต้นอะไร ก็แบบ ก็ไปหาประสบการณ์ใหม่
ขั้นที่โดน
ที่เราแวะปั๊มเมื่อกี้นะคะ ก็คือถึงที่นี่แล้วนะคะสลังงอจ้า พอหลับไปอีกรอบที่สองตื่นมาพร้อมกันแวะปั๊มเข้าห้องน้ำอีกแล้ว
เราอยู่บนทางด่วนมาเลเซีย
แต่ว่าตอนนี้คืออยู่บนทางเรือทางด่วนนะคะ
ไปเข้าห้องน้ำ
ทางด่วนของมาเลห้องน้ำก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะคะ พี่พนักงานที่รถก็บอกว่านี่เป็นการแวะปั๊มครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะถึงแล้วก็ขับยาวเลย แล้วพี่ทัวร์รถหรือว่าคนขับรถนะคะ แกก็เป็นคนไทยนะคะ แต่พูดมาเลได้ แล้วก็ง่ายอะค่ะ ก็คือสอบถามอะไรไม่เข้าใจอะไรถึงตรงไหนก็ถามพี่เขา และแล้วตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เป็นเวลาตี 5นะคะ
ใช่ใบนี้ไหม
นี่เลยเขาก็จอด
ใช่ใบนี้ไหม
ฝั่งคิวรถทัวร์นะคะแต่ว่าอยู่อีกฟากฝั่งหนึ่ง
โอ้อันนี้ใบนี้
เป็นพี่เขาบอกว่าที่นี่คือลักกี้ข้างนอกนะคะ ก็คือเป็นเขตของลักกี้นะคะ แล้วมันเป็นคิวรถทัวร์นะคะ ฝั่งตรงข้าม ตอนนี้เพื่อนก็โทรให้เพื่อนที่ทำงานมารับนะคะ เขาเป็นแผนกแคชเชียร์ที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเรามาเองก็คือ move Grab เท่านั้นนะคะ ถ้าไม่มีคนรับ แต่ถ้ามาคนเดียวนะ เวลานี้ก็คือน่าจะอันตรายน่าดู อันนี้พี่เขาคุยกับเพื่อนที่ทำงานให้นะคะ ว่ามารับที่ไหน และแล้วก็พากันหิวข้าวนะคะ ก็หาร้านข้าวกินนะคะ ร้านนี้เปิด 24 ชั่วโมง หน้าตากับข้าวบ้านเขานะคะ ก็จะเป็นอาหารอิสลามประมาณแบบอินเดียอินเดียหน่อยนะคะ กับข้าว
担心他都没有比我担心，我还要担心。
ได้เพื่อนใหม่ ถ่ายรูปเหรอ เปล่าถ่ายวิดีโอ
และสิ่งแรกที่มาถึงแล้วนะคะ ก็คือต้องโหลดแอป WeChat นะคะ เพราะว่าคนที่นี่เขาเน้นใช้กัน
มันชื่ออะไรนะ
ปิดบลูทูธไหม
กำบง
เออกำปง
กำปง
นาซิโกเร่งกำปง
กำป้อง
มาซิโกเร่งกำปง
มันเหมือนข้าวคลุก ถ้าบ้านเราก็ข้าวคลุกปลาทู
เออมาชิมดู อ๋อเหมือนนาซิไง อืมรู้แล้วอร่อยอยู่ข้าวผัดหมูข้าวผัดใช่ไหม
อ๋อข้าวผัดข้าวผัดกิน
ข้าวผัด
ตอนนี้ก็ถึงคอนโดแล้วจ้า ก็เก็บของ แคชเชียร์คนที่ไปรับเราก็น่ารักมาก ช่วยขนของ
ทุ <laughs> รอฉันด้วย
เข้ามาถึงห้องแล้วจ้า มี4ห้องก็คือนอนได้ประมาณ10คนนะคะ
อ๋อเตียงใหญ่สองคนใช่ไหม
ที่นอนของ Noukan ค่ะ ปูเสร็จแล้ว เพิ่งจะปูเสร็จ ก็คือนอนห้องนี้คนเดียว คนอื่นๆเลือกนอนข้างนอกนะคะ แต่ Noukan ชอบนอนข้างล่างนะ เพราะรู้สึกว่านอนข้างล่างมันหลับสนิท ก็เดี๋ยวมีคนมาใหม่มานอนที่นี่ อีกคนหนึ่งก็ให้เขานอนข้างบน มี4ห้อง แล้วก็มีเตียงชั้นข้างนอกสองเตียง เอ้ย สองเตียงสองชั้น นี่
อยู่แต่ว่ามันไม่เด้งหนูต้องเข้ามากดดูแบบเข้ามาใน
แต่ละห้องก็มีห้องน้ำข้างใน วิวจะวิว ข้างล่าง
สบายตัว
ก็เดี๋ยว Noukan อาบน้ำกินยาแก้แพ้แล้วก็นอนแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วพร้อมชาร์จแบตตัวเอง โอ้ย เหนื่อยมาก กินยาแก้แพ้ไปอีกเม็ดหนึ่ง เดี๋ยวตื่นมาเจอกันนะคะ อัปเดตอีกที ตื่นแล้วค่ะ แต่งตัวฟิตเนส แต่ไม่ได้ฟิต ลงไปดูวิว บรรยากาศเป็นยังไง ไม่มีใครไปกับเรา ไปคนเดียวอ่ะ ดูชุด แค่หน้าตาก็ไม่เหมือนคนอื่นเขาก็มองอยู่แล้ว <laughs> ดูชุดสิ เดี๋ยวเราจะไปดู
กินยาเข้าไปแล้วหน่อย
คือตอนนี้เวลา ชึบ เดี๋ยวให้ดู โอ้ เวลา 4:28 ที่นี่นะคะ บ้านเราบ่ายสาม บ่ายสามยี่สิบแปด ชั่วโมงหนึ่งเป๊ะๆ ต่างกัน ห้องครัว มีเครื่องซักผ้าให้ด้วย นี่ โอ้โอ้ ดีจัง เครื่องซักผ้าเตาแก๊ส โอเค เราไปดูฟิตเนสข้างล่าง ฟิตเนสปิด4 ทุ่มน้องว่านะคะ เขา น้องชอบไปฟิตเนสแต่ว่าเราตื่นไม่ทันเขาไปก่อนแล้วตั้งแต่ บ่ายโมง ตอนนี้เราตื่นตอน4 โมง เป็นเวลาตื่นของเรา อยู่ชั้น4แล้วเราลงไปดูข้างล่างเป็นยังไงแต่ไม่ได้ออกนะ ลงไปดูวิวเฉยๆบรรยากาศ ล็อกเหรอ ต้องไข กุญแจ ยังไง รู้สึกว่ามันไขยากจังเลย มันล็อกอยู่แล้ว ต้องใช้รหัส ผ่าน แล้วเราก็ต้องล็อกกลับ รู้สึกหนาวจังเลย ชุดเรื่องของเรื่องคือเอาชุดมาน้อย
嗯，他没有卡，不可以。
要scan。
没有卡。
อ๋อสแกน ไม่ได้เหรอ Thank you ไปทางไหนอะ เมืองอยู่มึนอยู่ในดง เมื่อกี้เรากดไม่ได้นะคะมันต้องสแกนก่อน ชั้น4เหรอ ชั้น4แล้วไปไหนต่อขวาก็มีแต่ลิฟต์ซ้ายก็มีแต่ลิฟต์
ตรงนั้นก็ข้างล่าง น้องบอกอยู่ชั้น4ก็อยู่ชั้น4 4L เปิดประตูออกไป ก็เป็น โอ้ ต้องสแกนอีกเหรอ เปิดไม่ได้ Sorry fitness
Where?
fitness
Yeah.
Yeah.
Yes.
อ๋อ โอเค thank you
This side.
อ๋อ ต้องเปิดประตูออกมาตรงจอดรถอ๋อ คือ วิวมันก็ <laughs> มันเป็นลานจอดรถแล้วก็มีฟิตเนสเล็กๆเป็นตรงนี้ อ๋อ แล้วแค่เดินผ่าน เอาสระว่ายน้ำก็อยู่ข้างล่าง อ๋อ นี่ ฟิตเนส แล้วก็สระว่ายน้ำ อ่ะเราจะให้ดูข้างหลัง เดินลงไปดูสระน้ำข้างล่างเผื่อได้มาสระน้ำ <laughs> เผื่อได้ ลงมาว่ายน้ำ โอ้โอ สระน้ำน่าเล่นนะ มึนอยู่ในดง เมื่อที่นี่ก็คือจะทำจะเข้าจะออกคือทุกอย่างออกประตูต้องสแกนหมดทุกอย่าง แค่นี้แหละที่มาที่ต้องการแค่นี้แล้วก็กลับห้อง <laughs> เออ ชุดว่ายน้ำบิกินี่ก็ไม่ได้เอามาก็คงไม่มีโอกาสได้ว่ายแต่ออกกำลังกายน่าจะได้ออก เพราะว่าเป็นการมาครั้งแรกนะคะ Noukan ก็เลยไม่ได้เอากระเป๋าใบใหญ่เอาแค่ใบเล็กๆมาแล้วก็ชุดทำงาน ที่จำเป็นเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะลำบากลุงลังพลุงพลังยังไงแต่ที่มาคือง่ายมากจ้างบังที่ด่านนอกนะคะก็คือเอารถขับมาที่ด่านก็คือไม่ต้องยกกระเป๋าขึ้นลง ก็คือขึ้นรถแล้วก็เขาก็พาขับรถ จอดตรงที่จำออกฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งมาเล ไม่ต้องเดินลงเลยไม่ต้องหิ้วกระเป๋าลากกระเป๋าไปมา ก็คือรู้แล้วแหละรอบ <laughs> ถ้ามีรอบที่สองที่ได้มาทำงานที่มาเลเซียอีก ก็จะเอากระเป๋าใบใหญ่มา <laughs> ก็คือพร้อมทุกอย่าง ก็อาจจะไม่ได้เที่ยวที่ไหนนะคะ เพราะว่ามาทำงานแค่14วัน 14วันก็คือไม่ได้หยุดเลยเนาะ วันนี้ก็คือรู้สึกนอนเต็มอิ่มก็เลยเดินลงมา แต่งหน้าก็5 โมงทำงานทุ่มหนึ่ง ทุกอย่างเร่งรีบมาก ก็คนที่นี่เขาเที่ยวเขาเที่ยวผับก็เข้าไวนะคะ ไม่เหมือนบ้านเราเที่ยวดึก คือทุ่มหนึ่งเขา ลูกค้าก็เข้าร้านเขาแล้วอะเราเลิกก็เที่ยงคืนตีหนึ่ง สุดๆก็ตีสอง เท่ากันประมาณนั้น แม็กดูซิว่าแม็กมาเลเนี่ย มันจะเป็นยังไง เดี๋ยววันพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยววันว่างแล้วเราค่อยไปกิน ตอนนี้ทุกคนก็คือกินข้าวแล้วก็นอนเราตื่นช้าเกินไปไง แต่ที่แน่ๆมองเห็นไอ้นี่ โลตัส โลตัสอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็มีเซเว่น เซเว่นก็จะเดินไปตรงนู้น โอเค เดี๋ยวเราขึ้นห้อง ไปเตรียมตัวทำงานต่อ คือใส่ชุดลงมาแค่นี้ เฮ้ หนูกันมามาเลเซียนะคะ ก็อาจจะ ไม่ได้ไปไหนไกลเนาะอาจจะไม่ได้เที่ยวอาจจะเที่ยวที่ที่รู้จักที่เพื่อนๆรู้จักหรือที่เพื่อนพาไปนะคะ เพราะว่าเราก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เนาะพูดไม่ได้เลยแหละ ได้แต่งูงูปลาปลาที่แบบว่าพอเข้าใจได้พอจับใจความได้ ส่วนใหญ่คนที่นี่เขาก็จะพูด ภาษาจีนกันที่มาเลนะคะ โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยว ดูว่าเราจะมีเวลาไปไหนไหมตื่นเร็วไหม เดี๋ยวกลับขึ้นห้องก่อน แล้วก็กินข้าวแล้วก็นอน ไปทำกับข้าวกินกันนะคะ โอเค go อันนี้วิวจากระเบียงห้องเรา นี่ ที่ทำงานก็จะอยู่ข้างล่างนี่เองนะคะ อยู่ฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งสิงคโปร์มองไกลๆ นี่เราอยู่ชายแดนกันนะเนี่ย อยู่ด่านนอกก็อยู่ชายแดนข้ามมาแทนที่จะอยู่แถวปีนังก็แถวใกล้ๆก็ไม่อยู่ไม่อยู่ในเมืองไม่อยู่ในเมืองอีกนะมาอยู่นอกเมือง <laughs> ไม่ว่าไปประเทศไหนก็จะมาอยู่นอกเมืองเหรอเนี่ย อันนี้ JB นะคะบรรยากาศที่ JB ก็จะมองเห็นสิงคโปร์เหมือนเรามา สิงคโปร์ ในเวลาเดียวกัน
ภาษาจีนเงี้ย โคตรยากที่สุดในโลกอ่ะ
เราเลิกงานแล้วนะคะ
ที่มันมีห้าภาษาที่ยากที่สุดในโลก
เราเลิกงานแล้วนะคะ มาถึงห้องก็ต่างคนต่างเมา มีแต่คนเมา ตอนนี้ก็หวัง อยากจะกินข้าว มีแต่คนไดเอทไม่มีใครกินข้าวเลยหิว
ดีเด้อดีเด้อดีเด้อจ้า
หิวหิวมาก
ชิมไหมจ้า
รอนางทำกับข้าวให้กิน ทำอะไรรู้ไหม ซึ่งไม่มีอะไรอิ่มเลย จะตำกล้วยให้กิน มันอิ่มตอนไหน มันไม่ได้แทนข้าวเลยนะ ตำกล้วยนะ เมื่อไหร่จะถอดชุดคะ
พี่มันไปลก YouTube พี่อ่ะ
อะไร
ไม่ เอาสวยๆ Hi
มาขาไม่ออกขา
Social Sam
นมเธออะทำจอพี่แตกแล้ว
ไม่เอาโทรศัพท์
นมเธอทำจอพี่ร้าว
สวัสดีค่ะ พี่ต้องไปตัดอีกเหรอ
นมเธอทำจอพี่ร้าวแล้ว
ถุยกล้องสวย
ทุกคน Before เธอดูสิ ไม่เป็นไรหรอก เราจงภูมิใจในสิ่งที่เรามี มันเป็นอะไรที่หลอกลวงตัวเองมากเลย ถอดวิกเถอะ เห็นแล้วดูรำคาญมากเลย ไม่เอาวิกออก ไม่เอาวิกออก มันสีลุ่งล่างอย่างกระลอกกระเลียแท้
โอ้ย
นี่เห็นเราสงสาร
เพราะว่าฉันสิหวีให้น้องฉันหมอฉันก็ต้องไปหวี
เจ้าน่ะ
ฉันก็ต้องไปสีดน้ำยาฉันก็ต้องไปหวีให้สาว
มาสิวีให้ มันบ่เครียดหรอกมันมีมัน
เอาหวี สีแล้วก็หวีสาวสีแล้วก็หวีสีแล้วก็หวีสีแล้วก็หวี เอา อันนี้แล้วจะสิเอาอันนั้นอันนี้เอาหวีให้
เอา วีว่าวีให้มัน รอกินส้มตำ
อะไรอ่ะ โอ้โห
ทุกคนคือเมา
เดี๋ยวกันเด้อ
เมื่อวานตอนที่
หวีให้
เรานั่งรถบัสมานะคะ เข้าห้องน้ำใช่ไหมแวะปั๊ม
ศิลกวีศิลกวี
ซื้อถั่วมา ถั่วลิสง
อ่ะสาว
ถั่วลิสงบ้านเขา
สาว ศิลกวีศิลกวีวีเบาๆเด้อ
อ๋อ โอ้ my god ทุกคนอาจจะบอกว่า ถั่วลิสงบ้านเขาใหญ่มาก
กินตำกล้วยไหม
ใหญ่กว่านิ้วโป้งเห็นไหม ใหญ่กว่านิ้วโป้งมันใหญ่ ถั่วลิสงบ้านเขาใหญ่ แล้วก็รู้สึกเป็นเหลืองๆทำไมมันเหลืองอ่ะ
ไม่ ขอคอนแทคเลนส์ก่อนดีกว่า
ทำไมมันเหลือง ทำไมถั่วลิสงบ้านเขามันเหลือง
ไม่ตีไม่ดุแต่ก็คือรู้สึกว่าฉันจำเป็นต้องให้เงินเธอ
มันใหญ่กว่าบ้านเราผิด กว่าปกติ
สรุปใครติดใครวะเนี่ย